พี่อั๋นมีชู้
มีชู้อะไรกันบี พี่ไม่เคยมีชู้นะบี
แม่ ไม่เคยสอนให้ลูกเป็นคนเห็นแก่ตัวมากๆแบบนี้ แล้วทำไมลูกกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้อะลูก
บีพี่กลับมาแล้ว โอ้ยปวดคอ บีจ๋า วันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะ เนี่ยพี่ทำงานมันเหนื่อยเหนื่อยหิวข้าวจะตายอยู่แล้วอ่ะ มีอะไรกินบ้าง
วันนี้ไม่มีอะไรกินทั้งนั้นแหละ
เอ้า ทำไมไม่มีอะไรกินน่ะ บีเป็นไรเนี่ย
พี่อั๋น นี่พี่ทำแบบนี้กับบีได้ยังไงอะ บีดีกับพี่ทุกอย่างเลยพี่อั๋น
โอ๊ย โอ๊ยบี
บีดูแลแม่พี่ดูแลพี่ทำไมพี่ทำแบบนี้กับบีล่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ทำไมพี่ทำแบบนี้
โอ๊ยบี บีเป็นอะไรเนี่ย พี่ทำอะไร พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะบี
พี่อย่ามาโกหกได้ไหม ทำไมพี่ทำแบบนี้ ทำไมพี่ทำแบบนี้พี่อั๋น
บี
เสียงดังอะไรกันเสียงดังอะไรกันลูกมีอะไรกันหรือเปล่า
โอ๊ยโอ๊ย เจ็บ
แม่คะ ช่วยบีด้วยค่ะ พี่อั๋นมีชู้
มีชู้อะไรกันบี พี่ไม่เคยมีชู้นะบี
อัน ทำไมแกทำแบบนี้
พี่อั๋น บีไม่คิดเลยนะ ว่าพี่จะเป็นคนแบบเนี้ย บีทำอะไรผิดอ่ะพี่บอกบีมาสิพี่บอกบีมาสิพี่อั๋น
บี แต่พี่ไม่เคยมีชู้เลยนะบีพี่ไม่เคยนอกใจบีเลยอ่ะ
แม่คะ ตลอดเวลา บีทำดีมาตลอดไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยอ่ะ ทำไมอ่ะพี่อั๋นทำไมอ่ะ
อัน บีอ่ะเขาเป็นเมียที่ดี เขาดูแลแม่ดูแลแกอย่างดีแล้วแกทำอย่างนี้ได้ยังไง บีอ่ะเขาเป็นเมียที่ดี หาที่ไหนแบบนี้ไม่ได้แล้วนะลูก แม่ ไม่เคยสอนให้ลูกเป็นคนเห็นแก่ตัวมากๆแบบนี้ แล้วทำไมลูกกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้อะลูก
แต่แม่ ผมไม่เคยมีชู้เลยนะแม่ ผมไม่เคยนอกใจบีเลยอะ แล้วแม่จะให้ผมยอมรับได้ยังไงอะ
ไม่มีแล้วบีเข้าที่ไหนมาพูดบอกแม่มาสิ
ก็นั่นน่ะสิแม่ แล้วบีเอาที่ไหนมาพูด
ก็วันนี้บีไป
บี บี บี
เอาแจงว่าไงมีอะไร
โอ้ยอยู่นี่เอง นี่ แกทำอะไรเนี่ย
ฉันก็จะเตรียมเครื่องไว้ตำน้ำพริกให้พี่อั๋นเย็นนี้
โอ้ยนี่
เอาอะไรของแกเนี่ยแจง
แกยังไม่ต้องทำ นี่บีแกไปเป็นเพื่อนฉันหาพ่อหมอหน่อยสิ
พ่อหมออะไรของแก
นี่ พ่อหมอฉันไปเจอมาท้ายหมู่บ้านแก แม่นมากนี่โอ้ยแกพูดถึงโอ้ยขนลุกสู้เลยแก นี่วันก่อนฉันไปหานะแถวยาวมากฉันไปหานะพ่อหมอทักบอกว่าฉันน่ะดวงดีฉันก็เลย ตัดสินใจลองไปซื้อหวยแก นี่ซื้อถูกเฉย
โอ้ย จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริง ฉันไม่เคยถูกหวยเลยแกก็รู้ทักอะไรนะแม่นหมดเลยแกนี่อย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งนะฉันไปอีกแกทักว่าเนี่ยต้นมะม่วงหน้าบ้านเจ้าที่แรงอย่าตัดเด็ดขาดฉันก็งงทักทำไมบอกว่าพ่อกำลังจะตัดต้นมะม่วงฉันนี่รีบหยิบโทรศัพท์โทรหาพ่อเลยนะพ่อฉันกำลังจะตัดต้นมะม่วงจริงๆแก
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยพูดแล้วยังขนลุกอยู่นะแก เฮ้ยนี่วันนี้ฉันจะไปดูอีกรอบหนึ่งแกถ้าเขาทักว่าฉันดวงดีนะฉันจะซื้อหวยให้หมดเลยฉันกะปลดหนี้ครั้งนี้แหละแก
เดี๋ยวมันแม่นขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่นมากแกแกต้องไปเร็วไปเร็วแกไปส่งฉันหน่อย
โอ้ตอนนี้เลยเหรอ
เออตอนนี้เลย
แล้วน้ำพริกฉันน่ะ
เดี๋ยวค่อยมาทำเดี๋ยวฉันช่วยไป
เออไป
เร็ว
เดี๋ยวดิใจเย็นๆได้ไหมเล่า
เออเดี๋ยวคนเยอะเร็วๆสิ
เออ
โอ้ยมาเร็วบีมาเร็วเร็ว โอ้ยตายแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย สาธุ เร็วเร็วแกไหวสิไหว
ทำไมวันนี้แกมาช้านะล่ะแจง
เอ้า ก็มัวแต่ไปตามบีมันมานะสิ
แต่นางหนูคนนั้นน่ะ
หนูเหรอ
แกนั่นแหละ ระวังไว้นะ ผัวแกจะมีชู้
โอ้ย โอ้ยสาธุสาธุโอ้ย บีพี่อ่านไงผัวแกอะ นี่ผู้ชายนะสันดานไว้ใจไม่ได้จริงๆเลย
แจง ไม่ใช่แบบนั้นหรอกพี่อ่านไม่ใช่คนแบบนั้นน่ะ
บี แกจะรู้ได้ยังไง มันแอบซุกไว้หรือเปล่า ตอนมันไปทำงานอะแกเห็นเหรอแกตามมันไปเหรอ ฮะ
ใช่ใช่แกอะไม่เชื่อแกลบหลู่นะบี
โอ้สาธุ
พ่อหมอเนี่ยทักอะไรนะแม่นหมดทุกอย่าง
โอ้ยใช่โอ้ยพูดแล้ว
ขนลุกไปหมดเลยเนี่ย
นี่ขนลุกเลยแกโอ้ย แกนี่โอ้ยฟ้าดูฟ้ารู้ดินรู้นะแก สวยแล้วแกเฮ้ย สาธุหมอขอบคุณนะคะหมอขอบคุณนะคะโอ้ยสาธุสาธุสาธุ โอ้ย
ไอ้อัน กลับไปเจอดีแน่
สี่ปะ
สองสองแค่สองสอง
ฮะ
สองเนี่ย
สองเหรอ
หมอดู
ใช่ หมอดูเขาทักว่าพี่จะมีชู้ ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้ล่ะพี่อัน หมอดูเขาดูแม่นมากนะ เขาทักว่าพี่แจงอ่ะจะมีโชค พี่แจงก็มีโชคจริงๆอ่ะ จะไม่ให้ฉันเชื่อได้ยังไงล่ะ
พอพอพอบีพอ นี่ บี ตอนแรกอ่ะ พี่ก็ไม่เคยคิดเลยนะไม่เคยมีอยู่ในหัวเลย ไอ้เรื่องที่จะไปมีเมียน้อยหรือมีชู้อะไรเนี่ย แต่ตอนเนี้ย พี่ก็เริ่มคิดแล้วล่ะ มีชู้ก็คงจะดีอะนะ ถ้าบีจะไปดูหมอดูอะ แล้วเชื่อขนาดเนี้ย จนบีไม่เชื่อผัวตัวเองเนี่ย ผัวคนเนี้ย ที่มันทำดีกับบีมาตลอดเนี่ย พี่คงหมดคำพูดอ่ะ เดี๋ยวพี่จะมีเมียน้อยให้ดู ให้มันสมกับบีไปดูหมอดูเนี่ย ให้มันแม่นแบบที่หมอดูดูมาเนี่ย
พี่อัน บีขอโทษพี่ บีขอโทษพี่อัน
บี แบบเนี้ยแม่ก็ไม่ไหวนะบีนะ
แม่
อ่านลูก ตามใจแกก็แล้วกันนะ แม่ไม่ยุ่งด้วยแล้วล่ะ
แม่ แม่จ๊ะ พี่อ่านบีขอโทษพี่
โอ้ยบี
พี่อัน อุ้ยพี่อัน แม่ แม่จ๊ะ แจง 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 ฮัลโหล นี่แจง แกรู้ไหมฉันเกือบโดนผัวทิ้งก็เพราะแกเนี่ย เพราะหมอดูของแกแท้ๆต่อไปนะฉันจะไม่เชื่อแกอีกต่อไป พี่อัน พี่อันรอบีด้วยสิจ๊ะพี่อัน พี่อัน